สำหรับในรุ่น เจ็ดสิบ โลนะครับ เรามีให้มันทั้งสองรุ่นนะครับ เจ็ดสิบ โลรถรวมคนร้อยห้าสิบโลนะครับ
เจมส์นนท์สูงครับ
และรุ่นที่สองนะครับ
สมชัยรักขุมแก้ว
นายทุนครับ
รามเด็กเซียน
เจ็ดสิบห้า โลบวก
นี่ครับ
ช่างรถรวมทุน
เจ้าของรถขี่เองครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
รุ่นหกห้า
นะครับ เต็มระบบนะครับสำหรับ
สูบนะไม่ได้น้ำหนัก
เวทใหญ่ เวทใหญ่ หรือเวทเจ้าของรถ
น้ำหนัก
แล้วก็เวทหลังถนนเนี่ยครับ
ตัวเล็กๆลงขี่อ่ะนี่เจ้าของ
เอาเป็นว่าเจอกันครับ เค อาร์ ถังเดิมมีให้มันสี่ห้า
กลัวไหลรถด้วย
รุ่น ไปดูได้ที่บ้านสีฟ้าน้าดิ๊นเสียไม่ได้ หรือบ้านสีฟ้า smd Dragon นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับคนที่เข้าร่วมงานนะครับ แจกมอเตอร์ไซค์แล้วไปลุ้นกันผมมีเซอร์ไพรส์เพราะว่าเป็นงานครบรอบ สิบ ปี smd นะครับ ว่าผมจะแจกกี่คันนะครับ เอาง่ายๆ ก็เราพบกันละกัน แว้นยาวๆเต็มระบบ พิสตี้ แปดร้อยซีซีโชว์ ล้างรถ กิจกรรมประกวดรถ กิจกรรม รถ เก้าสิบ อาร์ ซี อาร์ เอ็กซ์ เค วี อาร์ เต็มระบบสนามเทพนครนี่นะครับ สามสิบ มีนาเจอกันวัยรุ่น